เส้นเกาหลีพี่น้อง ก๋วยจั๊บเส้นเกาหลี เหนียวนุ่ม แล้วก็พริกจี้เฮาขาดบ่ได้พี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กครับผม สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้ได้ก๋วยจั๊บพี่น้องเอ้ย เส้นใหญ่พี่น้อง มากับเลือดพร้อมพุ้นนะ โอ้ย เลือดไก่พี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาด ไข่ต้ม อันนี้หมูยอ หมูสับพี่น้อง บ่าวแม็กใส่เบิ่งเส้นเนาะ ต้มน้ำแบบต้มเอาเองเด้อพี่น้อง น้ำก๋วยจั๊บนี่พุ้นนะ เส้นเฮา โอ้ย เส้นใหญ่เหนียวนุ่มพี่น้อง อันนี้เป็นเส้นเกาหลีนะครับผม เส้นอูด้งเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กครับผม ทางใกล้ทางไกลพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กเด้อครับผม อันนี้หอมเจียวเด้อพี่น้อง ขออนุญาตปรุงก่อนเนาะ อันนี้หอมเจียวพี่น้อง โอ้ย เอา ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง หอมเจียวเฮา แล้วก็ขาดบ่ได้พริกป่นพี่น้อง โอ้ย พริกป่นใส่ลงไปพี่น้อง อันแดงครึ่งเลย เอาส่ำนี้ก่อน บ่เผ็ดจั่งตื่มอีกเนาะพี่น้อง เอา ขออนุญาตคนนะครับผม เมนูเป็นตาแซ่บ เมนูคึดอยากพี่น้องเอ้ย บ่าวแม็กคึดอยากหลายมื้อแล้ว บอกสาวออมสั่งเลือดให้ก็เพื่อสิได้เนาะ เป็นอาทิตย์ โอ้ย อยากขนาด พุ้นนะ ก๋วยจั๊บเฮา เลือดเฮา พี่น้องเห็นบ่ ทางใกล้ทางไกลมาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ มาบัดนี้ อนุญาตซิมครับผม อุ้ย ขาดน้ำปลาหน่อยพี่น้อง บ่าวแม็กมักเค็มจักหน่อยเด้อ คักบัดนี้คัก อันได้เค็มแล้ว บ่าวแม็กมักรสเค็มรสเผ็ดพี่น้อง จวดๆ มีฮอดพริกจี้เด้อพี่น้องมื้อนี้ มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กพี่น้องบัดนี้ โอ้ย ใส่เลือดก่อนแล้วบ่าวแม็กเนาะ โอ้ แซ่บ เบิ่งเลยนะ เส้นเฮา ป๊าด เส้นนุ่มมากพี่น้อง สุดยอดเลย แกงกับผักสลัดพี่น้อง เข้ากันคักเด้อเนี่ย โอ้ย เส้นมัน เส้นเกาหลีพี่น้อง ก๋วยจั๊บเส้นเกาหลี เหนียวนุ่ม แล้วก็พริกจี้เฮาขาดบ่ได้พี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กครับผม จั่งซี้เลยพี่น้อง โอ้ เมนูคึดอยากพี่น้อง จะบอกว่าน้ำซุปนี่เข้มข้น โอ้ เด็ด ต้องเผ็ด ซดเอาเลยพี่น้อง เส้นอูด้งพี่น้อง เส้นก๋วยจั๊บ ได้เรื่องเลย เผ็ดอีหลี ดุเดือดขนาดพริกจี่เฮา สุดยอด น้ำตาไหลพี่น้อง